สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องผักสดสะอาดค่ะ เราจะได้เรียนรู้ผักชนิดต่างๆ และยังได้มีการทำอาหารนำผักมาชุบแป้งทอดด้วยค่ะ เด็กๆจะได้ทานผักง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปพบกับครูปานครูอ้อยพาเด็กๆร้องเพลงกินผักกันเถอะเรานะคะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆ คุณครูอ้อยค่ะ
คุณครูป่านค่ะ
วันนี้คุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆร้องด้วยนะคะ ชื่อว่าเพลงอะไรคะครูป่าน
เพลงกินผักกันเถอะเราค่ะ
เด็กๆช่วยคุณครูร้องด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลีแต่แดแดแด
เป็นไงบ้างคะเด็กๆจำกันได้หรือยังอ่าถ้ายังจำกันไม่ได้เดี๋ยวเรามาร้องกันอีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งสองสาม
กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลีแต่แดแดแด
อ่าไปฝึกร้องกันที่บ้านนะคะเด็กๆ
หลังจากที่เด็กๆได้ร้องเพลงผักไปแล้วนะคะ ค่ะ คุณครูก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับผักชนิดต่างๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะคะ ผักชนิดที่หนึ่ง ค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ อันนี้คือผักอะไร ค่ะ ผักกาดขาวค่ะ ค่ะ ชนิดที่สองค่ะ ชนิดที่สองนะคะ อะไรคะ ค่ะ มะเขือเทศค่ะ ต่อไปชนิดที่สามนะคะ ค่ะ คือผักคะน้าค่ะ ต่อไปชนิดที่สี่ค่ะ ค่ะ คือผักบุ้งนะคะ และต่อไปชนิดที่ห้าค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ ค่ะ ชนิดสุดท้ายนะคะ ค่ะ แครอทค่ะ ค่ะ เด็กๆต้องรับประทานผักนะคะ ในผักจะมีวิตามินและเกลือแร่นะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายเนี่ยถ่ายง่ายค่ะ แต่ก่อนรับประทานผักเด็กๆอย่าลืมนำผักไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆรู้ผักรู้จักผักชนิดต่างๆไปแล้ว เดี๋ยวเด็กๆไปดูกับคุณครูเดียนะคะ ว่าครูเดียจะนำผักไปทำอะไรได้บ้างค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้นี้เรารู้จักชื่อของผักไปแล้วนะคะ มาดูซิว่าคุณครูเดียจะให้เด็กๆทำอะไร อ่าวันนี้คุณครูเดียจะให้เด็กๆมาทำผักชุบแป้งทอด เคยกินกันไหมคะเอ่ย มาดูซิว่าคุณครูมีผักอะไรบ้างนะคะ อ่าอันแรกนะคะมีแครอทนะคุณครูก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้แล้ว ข้าวโพดอ่อนนะคะ สีเหลืองๆนี่นะ ก็ถั่วฝักยาวนะคะ อีกอันนึงมันฝรั่งก็ได้นะคะ มาทำก็ได้นะ อ่าเวลาเราหั่นผักก่อนหั่นเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะ แล้วก็หั่นด้วย นะคะ พอหั่นเสร็จแล้วคุณครูก็มี แป้งนะคะ มีแป้ง แป้งเราก็ผสมกับ น้ำนะคะ น้ำเปล่า นะครูก็เทแป้งลงไป อ่า ก็ใส่ น้ำนะ ใส่น้ำลงไป อ่า คนให้เข้ากันนะคะเด็กๆ คนให้แป้งเข้ากัน อ่า เราก็ นำผัก นะคะใส่ลงไป นะ อ่า ผักใส่ลงไปนะคะ อ่า อ่า เสร็จแล้วอ่าคุณครูจะมา ตั้งกระทะเราใส่น้ำมันลงไป อ่า ตอนนี้นะคะ น้ำมันที่เราใส่ไปก็ร้อนแล้วนะ เดี๋ยวคุณครูก็จะเอาผักที่เราชุบแป้งนะคะ ใส่ลงไปเลย ค่อยๆใส่ไปทีละอัน เด็กๆคะนี่ ผักเราก็ใกล้สุกแล้วนะคะไอ้นี่เวลาสุกมันก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้อ่าเด็กๆอยากลองกินไหมเอ่ยอ่า สุกแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเอาใส่จานนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกัน อ่าเด็กๆคะผักชุบแป้งทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงน่ากินไหมคะเด็กๆถ้าเด็กๆอยากกินนะลองให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ทานนะคะดูซิว่าจะอร่อยเหมือนคุณครูไหม
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆเรียนรู้เรื่องผักไปแล้ว เด็กๆเห็นไหมคะ ผักมีประโยชน์หลายอย่างเลย ได้ทำอาหารจากผักด้วย อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ทำอาหารจากผักให้ทานด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปทำใบงานกันค่ะ ใบงานที่หนึ่ง ให้เด็กๆสังเกตดูดิคะว่าผักอยู่ตรงไหนเอ่ย กากบาทลงไปเลยค่ะ ต่อไปใบงานที่สองค่ะ เด็กๆสังเกตดูสิคะมีอยู่สองฝั่งเลย เอ๊ะทำไมมีสีดำกับสีเขียวนะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาค่ะ โยงไปเลยค่ะ เงาอยู่ตรงไหนเอ่ย
ใบงานที่สามค่ะ ให้เด็กๆกากบาทภาพให้ตรงกับพยัญชนะที่อยู่ข้างหน้านะคะ อย่างเช่น พยัญชนะฝอฝา เด็กๆก็กากบาทภาพฝาค่ะ
มากใบงานที่สี่นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามลำดับจากหนึ่งไปถึงห้าเลยนะคะ เด็กๆลากลากเสร็จแล้วเด็กๆจะได้เป็นรูปอะไรเด็กๆตอบคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คุณครูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ